คราวนี้จะมาตอบปัญหาเรื่องภิกษุที่เป็นปาราชิกเนี่ยยังเป็นภิกษุอยู่หรือเปล่า นะ เรื่องนี้ก็มีคนเข้าใจอย่างนี้กันมากเลยว่าเออถ้าปาราชิกแล้วเนี่ยนะไม่ใช่พระแล้ว นะครับไม่ใช่ภิกษุแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภิกษุในศาสนานี้เนี่ยในคัมภีร์ท่านเรียกว่าอุปสัมบันแปลว่าผู้ที่อุปสมบทแล้ว ในวินัยแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นอุปสัมบันกับอนุปสัมบัน อุปสัมบันเนี่ยถ้าแปลตามศัพท์แปลว่าผู้ที่ถึงฐานะที่สูงกว่าสามเณร นะ ผู้ที่ถึงฐานะที่สูงกว่าสามเณรหมายถึงสูงกว่าด้วยสมบัติห้าอย่างมีวัตถุสมบัติเป็นต้น เพราะว่าสามเณรเนี่ยการบรรพชาเป็นสามเณรมีการแค่รับสาธารณคมแค่นั้นเองแต่ของพระเนี่ยต้องมีการสวดยติจตุถกรรมวาจาด้วยนะครับ นี่เรียกว่าอุปสัมบัน ผู้ที่ไม่ใช่อุปสัมบันเนี่ยเรียกว่าอนุปสัมบันก็หมายถึงพวกสามเณรพวกโยม นะถ้าในสิกขาบททั่วไปก็จะหมายถึงภิกษุณีด้วย ตรงนี้ต้องมีการแยกบางสิกขาบทอุปภิกษุณีจะเป็นอุปสัมบันบางสิกขาบทภิกษุณีจะเป็นอนุปสัมบัน นะ คราวนี้พูดถึงกรณีนี้กันว่าเอ๊ะภิกษุที่เป็นปาราชิกไปแล้วเนี่ยนะ ยังเป็นอุปสัมบันอยู่หรือเปล่า คือยังเป็นภิกษุอยู่หรือเปล่า นะครับ คราวนี้ผู้ที่เป็นภิกษุในศาสนาเนี่ยนะครับท่านประกอบด้วยองค์ประกอบสองอย่างตรงนี้ไม่ได้พูดตรงๆสองอย่างวันนี้หรอกแต่ว่าดูจากใจความที่ท่านสื่อถึงแต่ที่ต่างๆนะครับแล้วก็ที่พูดละเอียดไว้ในกังขาวิจารณีปุราณฎีกาเนี่ยท่านจะพูดถึงสองอย่างนี้ก็คือเรื่องความเป็นภิกษุ แล้วก็เพศภิกษุ ความเป็นภิกษุได้มาตอนไหน ความเป็นภิกษุ เรียกว่าภิกขุภาวะเนี่ยได้มาตอนที่จบยติจตุถากรรมวาจา คนที่ไปอุปสมบทเนี่ยนะจะนั่งหลับอยู่ก็ตามอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย ถ้า นั่งอยู่ในท่ามกลางสงฆ์แล้วสงฆ์สวดคำวาจาจบแล้วเนี่ยภิกษุนั้นได้บุคคลนั้นได้ความเป็นภิกษุมาแล้ว นะตอนที่คำวาจาจบเลย สิกขาบททั้งหลายมาพร้อมกับการจบคำวาจาตรงนั้นเลยนะครับฉะนั้นจะอ้างว่าไม่รู้สิกขาบทไม่ได้ถ้าทำผิดก็คือผิดนะเพราะว่าสิกขาบทมาพร้อมกับตอนจบคำวาจาเช่นเดียวกับเรื่องภิกขุภาวะนั่นแหละ คราวนี้อย่างที่สองที่ได้มาคืออะไรเพศภิกษุ เพศภิกษุก็นี่แหละนะ จีวรการนุ่งห่มจีวรแบบนี้ได้มาในตอนไหน ได้มาในตอนที่อุปัชฌาย์ให้ผ้าจีวร นะตอนที่อุปัชฌาย์ได้ มอบผ้าจีวรกับกุลบุตรที่จะมาบวชในศาสนาเนี่ย ตอนนั้นแหละครับที่ว่าได้เพศมาแล้ว เพศนั้นเหมือนกันของพระกับของเณรเนี่ย ได้เพศนั้นตอนนั้นแหละตอนที่อุปัชฌาย์ให้ผ้าจีวรมาเนี่ยแหละ ด้วยเหตุนี้จึงเน้นมากเลยนะครับในวินัยในมหาวรรคท่านจะกล่าวไว้ชัดเลยว่า ไม่ใช่ไปห่มผ้ามาเองนะ ต้องรอรับผ้าจากอุปัชฌาย์อาจารย์นั้นนะครับแม้ผ้านั้นเป็นของตนเองก็ตามแต่ก็ต้องให้อุปัชฌาย์อาจารย์เป็นให้อุปัชฌาย์เป็นผู้มอบผ้าให้ อันนี้เป็นหลักเลยเพราะว่ามันจะมีหลักตรงนี้อยู่เรื่องเพศที่ได้มาจากอุปัชฌาย์นี่แหละ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเพศที่เรา หาสวมผ้าเองมันจะกลายเป็นข้อนั้นไป ซึ่งเรื่องการไปสวมผ้าจีวรเราเองเนี่ยมีโทษด้วยนะมันมีอยู่ในเรื่องเถยสังวาสนะครับเรียกว่าลิงคเถนกะอันนี้ไม่ควรนะ คราวนี้ก็บอกว่าภิกษุในศาสนาเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สองอย่างคือความเป็นภิกษุเรียกว่าภิกขุภาวะกับเพศภิกษุเรียกว่าเพศสามเณรเนี่ย ถ้ากรณีภิกษุต้องอาบัติปาราชิกด้วย เมถุนธรรมสิกขาบทหรือว่าปาราชิกสี่ข้อนะเมถุนธรรม ข้อเสพเมถุนนะครับข้อขโมยของข้อฆ่าคนข้อพูดอวดอุตริที่ไม่มีจริง หรือว่าปาราชิกข้ออื่นๆที่เป็นอนุโลมปาราชิกนะเช่นการไปอมองคชาตชายอื่นเช่นการเป็นผู้ให้ผู้ชายอื่นมาทำอะไรที่ทวารหนักของตน นะเช่นการอมอมก้มผู้ที่มีหลังอ่อนนะหรือว่าผู้ที่ มีองคชาตยาวแล้วก้มลงไปอมองคชาตของตน นี่เรียกว่าอนุโลมปาราชิกสี่ข้อนะครับแบบเนี้ย ถ้าเกิดต้องปาราชิกด้วยลักษณะแบบนี้นะตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ปฏิญญาตนเป็นสามเณรหรือเป็นคฤหัสถ์ นะตราบใดที่ท่านยังไม่ปฏิญญาตนเป็นสามเณร วิธีการสึกวิธีการสละสิกขามีอย่างนี้ถ้าปาราชิกเนี่ย ก็คือ ถ้าไม่ต้องการจะไปเป็นคฤหัสถ์ก็คือทำอะไรเอาแค่ปฏิญญาตนเป็นกล่าวสละสิกขาว่าสิกขังปัจจักขามิ แล้วก็ปฏิญญาตนเป็นสามเณรไปเลยว่าสามเณรโลติมังทาเลหิ ผมสละสิกขาท่านจงจำผมว่าเป็นสามเณรท่านเนี้ยก็เป็นการสละสิกขาจากภิกษุมาเป็นสามเณรแทนแล้ว หรือกรณีถ้าอีกทีหนึ่งคืออะไรอีกวิธีการหนึ่งที่ปาราชิกแล้วทำยังไงได้ก็คือการเปลี่ยนเพศเป็นโยมไปเลย ไม่ต้องสึกไม่ต้องกล่าวสละสิกขาก็ได้นะปาราชิกแล้วเนี่ย ถอดชุดพระออกเลย แล้วก็ไปสวมชุดโยม ยอมรับความเป็นคฤหัสถ์ นี่ก็เป็นการสึกได้เหมือนกัน แต่ตราบใดที่ท่านยังไม่ทำอย่างนี้นะ ปาราชิกแล้วเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเสพเมถุนชัดๆเลยไปฆ่าคนชัดๆเลยไปขโมยของชัดๆเลย แต่ยังฝืนอยู่อย่างนี้อยู่ยังไม่ยอมปฏิญญาตนเป็นสามเณรยังไม่ยอมสละเพศยอมรับความเป็นคฤหัสถ์เนี่ย บุคคลนี้ยังชื่อว่าเป็นภิกษุอยู่นะครับ บุคคลนี้ยังชื่อว่าเป็นภิกษุอยู่ยังเป็นอุปสัมบันอยู่ บุคคลเช่นนี้ยังรับประเคนของขึ้นนะ ยังเป็นตัวแทนสงฆ์ไปรับสังฆทานได้เลย นะ แบบเนี้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วถามว่าขาดจากความเป็นภิกษุนะ ข้างในแต่มันยังเหลือ เพศภิกษุอยู่มันยังไม่ขาดแบบสิ้นเชิง แต่ถ้ากรณีภิกษุนั้นนะครับปาราชิกด้วยเรื่องอภัพพฐานะ นะเช่นก็เหมือนถึงอภัพพะสิบเอ็ดจำพวกอะเช่นอะไรอะ เช่นไปข่มขืนภิกษุณี ไปข่มขืนภิกษุณีนะครับ แบบเนี้ย พูดให้ฟังเลยก็ได้นะไปข่มขืนภิกษุณีไปทำอะไรอีก นี่ไง ต้องปาราชิกแล้ว นะครับต้องปาราชิกแล้วแล้วก็ถอดผ้าออกไปแล้ว ถอดผ้าไปแล้วด้วยนะยอมรับความเป็นคฤหัสถ์แล้วด้วยนะกลับมานุ่งห่มผ้าจีวรใหม่ไปหลอกพระอื่นต่อว่าตัวเองเป็นพระปกติ นะครับแบบนี้เป็นเถยสังวาสนะถือว่าลักบวช นะครับ ไอ้เรื่องการเสพเมถุนแล้วจะเป็นปาราชิกแบบไหนเนี่ยอยู่แบบนี้ ถ้าปาราชิกแบบถอดผ้าออกเพื่อจะเสพเมถุนเฉยๆแต่ใจยังเยื่อใยในผ้ากาสายะนั้นอยู่ จะมานุ่งห่มอยู่เนี่ย ตรงนี้แค่แค่เป็นปาราชิกแต่ยังไม่ถึงกับขาด ครับไม่ขาดจากเพศภิกษุแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ยังเป็นอุปสัมบันอยู่ แต่ถ้าเกิดเปลื้องผ้าออกแล้วไม่เยื่อใยกาสายะแล้ว เอาผ้าโยมมานุ่งแล้วมานุ่งห่มแล้วเป็นใส่ชุดโยมไปแล้วแต่ภายหลังมาคิดขึ้นมาว่า เออ เราจะทำอะไรกินวะเนี่ย มาบวชต่อดีกว่าหาเลี้ยงกินหาเลี้ยงชีวิตง่ายก็เลยเปลี่ยนใจถอดผ้าโยมออกใส่ชุดพระเหมือนเดิม มาหลอกพระอื่นแล้วเป็นพระเหมือนเดิม อะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบนี้ไม่ใช่แค่ปาราชิกนะ เป็นเถยสังวาส ถือว่าเป็นผู้ปลอมบวช เพราะเขาขาดจากความเป็นพระไปแล้ว ไอตอนที่ ปาราชิกเสพเมถุนก็คือขาดจากความเป็นพระใช่ไหมตอนที่ถอดผ้าออกไม่มีเยื่อใยไปใส่ชุดโยมเนี่ยก็หมดความเป็นหมดเพศไปแล้วหมดทั้งสองอย่างไปแล้ว ถ้าเอามาผ้ามาสวมอีกเนี่ยกลายเป็นเถยสังวาสแล้วขโมย บวชนะครับ ฉะนั้นไอ้พวกนี้จะจัดเป็นผู้ที่ไม่ใช่อุปสัมบันเป็นอนุปสัมบันไป หรือว่าข้ออะไรอีกข้อบันเดาะ บวชมาดีๆเนี่ยแหละนะแต่ว่า มีเหตุให้กลายเป็นบันเดาะ บันเดาะก็หมายถึงกระเทยนะครับแต่กระเทยที่ห้ามบวชเนี่ยมี จำแนกไว้อยู่ไม่ใช่ว่ากระเทยก็เป็นห้ามบวชทั้งหมด ถ้ากระเทยที่ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งหรือยังสำรวมระวังได้อะไรแบบเนี้ย นะนั่นคอยก็ยังพอบวชได้แต่ว่ากระเทยที่ห้ามบวชก็คือกระเทยแบบไหน กระเทยที่ไม่มีภาวะรูปเลย ตรงนี้มันมันรู้ยากเหมือนกันนะไม่รู้จะดูยังไงเหมือนกัน ไม่มีภาวะรูปคือปกติคนเราเกิดมามันจะมีไม่ปุริสภาวะก็อิทธิภาวะ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พวกกระเทยแบบเนี้ยก็คือมันจะไม่มีภาวะรูปเลย นะ แต่ผมเข้าใจแบบนี้นะครับว่าเอ๊ะมันไม่มีภาวะรูปมันน่าจะไม่มีเพศให้เห็นนะ เพราะว่าไอ้ตัวเพศตัวไอ้ตัวเพศที่ออกมาได้เนี่ยมันเกิดจากการที่ภาวะรูปมันมันทำให้เกิดขึ้นมา ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีเฉพาะรูที่มันออกมาได้เฉยให้มันปัสสาวะอุจจาระออกมาได้เฉย แต่เข้าใจว่ามันน่าจะไม่มีเป็นรูปทรง ให้เห็นนะนี่ความเข้าใจส่วนตัวนะ เพราะทุกวันนี้ก็มีนะใครเคยดูรายการสารคดีบางรายการเนี่ย คนที่เกิดมาแบบนั้นอ่ะ เกิดมาผิดปกติอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าอะไรอีก กระเทยที่ถูก ตัด ถูกถอนลูกอัณฑะออกไปทั้งสองลูกแล้ว แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกระเทยได้ อันนี้มียังไงกรณีเนี้ย บวชมาแล้วตอนแรกก็เป็นมีไข่มีลูกอัณฑะสมบูรณ์เนี่ยแหละ แต่ภายหลังมีอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้ ถูกตัดตรงนั้นทั้งสองพวงออกไปเลย แบบเนี้ย นี้ก็กลายเป็นในฎีกาท่านก็กล่าวว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนนะ ไอ้ปุริสาภาวะปุริสา นิมิตเอ๋เขาเรียกว่าเป็นท่าทางของบุรุษ อากัปกิริยาของบุรุษนะครับ เพศลักษณะของบุรุษเนี่ยเรื่องหนวดเคราเรื่องฮอร์โมนต่างๆมันก็จะค่อยๆหายไป กลายเป็นบันเดาะ นะครับฉะนั้นตรงอัณฑะเนี่ยเป็นหลักสำคัญ ถ้าภิกษุตัดองคชาตออกไปเป็นอาบัติแค่ถุลใจ แต่ไม่ใช่เป็นบันเดาะนะแต่ถ้าภิกษุถูกตัดลูกตัดไข่ออกไปนะครับทั้งสองพวงสองลูกออกไปเนี่ยแม้จะเหลือองคชาตอยู่ภิกษุนั้นกลายเป็นบันเดาะไปเลย นี่มันมันในวิมติวิโนทนีฎีกานะครับ ว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นมันเดาะไปเห็นไหมถ้าแบบนี้เนี่ยเป็นปาราชิกประเภทที่ไม่ใช่อุปสัมบัน เป็นรูปสัมบัน
อาจารย์ครับแล้วถ้ามันกลายเป็นเพศหญิงแล้วมัน
มันไม่ใช่การเป็นเพศหญิง
มันก็โซโซลยานเนาะ
ไอ้อันนั้นมันเรียกว่ากลับเพศ ถ้าแบบนั้นไม่ไม่เป็นปาราชิกก็กลายเป็นภิกษุณีไป
อ๋อเป็นภิกษุณีแบบไม่ต้อง
ไม่ต้องอุปสมบทใหม่
อ๋อครับ
ถ้าเกิดภิกษุกลับเพศเป็นผู้หญิงในเพศนี้นะกลายเป็นภิกษุณีไปเลย
ครับ
นะครับกลายเป็นภิกษุณีไป เพราะว่ามันไม่ใช่เหตุของการปาราชิกอะไร นะ
สามเณรก็เหมือนกันเลยนะครับ
ครับใช่ครับถ้าเป็นสามเณรีไป
สามเณร
ไอ้กลับเพศอย่างนั้นไม่ใช่แปลงเพศอย่างทุกวันนี้นะ
ครับ
มันกลับเพศได้เกิดจากกรรมนะอกุศลกรรมมันเบียดเบียนนะครับ คือการเกิดเป็นผู้ชายได้มันเกิดจากกุศลกรรมที่มีกำลัง ส่วนการเกิดเป็นผู้หญิงได้นะมีสองเหตุหนึ่งคือกุศลกรรมที่อ่อนกำลังหรือกุศลกรรมแม้มีกำลังแต่บุคคลนั้นปรารถนาเป็นผู้หญิง นะ ฉะนั้นการกลับเพศเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงมีได้แต่ผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่ใช่นะ มันมันมันจะไม่ใช่ไม่มีแบบนี้นะครับ ว่าถึงว่ากุศลกรรมมีกำลังก็ไม่ใช่ว่าเขาต้องเป็นแปลงผู้ชายในชาตินั้นไม่ใช่อย่างนั้น อย่างคราวนี้ผู้ชายมีได้ไงมีได้กรณีที่ไปว่าร้ายพระอริยะไปคิดในทางไม่ดีกับพระอริยะแบบเนี้ย เราไม่กลายเป็นแบบนั้น ในเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องถ้าเกิดกรณีปาราชิกด้วยเหตุปกติเป็นอุปสัมบันกรณีปาราชิกด้วยเหตุที่เป็นอภัพพฐานะเช่นไปข่มขืนภิกษุณีกลายเป็น อนุปสัมบันเนี่ยมาในกังขาวิจารีปุราณฎีกา นะครับในตอนท้ายปาราชิกท่านจะอธิบายละเอียดเลยเรื่องนี้ ฉะนั้นถ้าเป็นปาราชิกแบบปกติก็คือไปเสพเมถุนอะไรแบบเนี้ย พวกนี้เนี่ยนะครับยังต้องอาบัติข้ออื่นด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปาราชิกแล้วไม่ต้องอาบัติข้ออื่นนะครับก็ยังต้องอาบัติข้ออื่นๆได้ปกติเลย นะ เพราะว่ายังเป็นอุปสัมบันอยู่ ต้องต้องประพฤติสิกขาบททั้งหลายอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นปาราชิกด้วยกลายเป็นอนุปสัมบันที่ว่าเนี่ยไปข่มขืนภิกษุณีอะไรแบบเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องอาบัติแล้ว อ่า
ขอโอกาสครับ แล้วยังเข้าสังฆกรรมและทำสังฆกรรมให้เสียไปไหมครับ
ก็อย่างที่ต่อไปนะครับก็คือ บุคคลที่เป็นปาราชิกเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุให้สังฆกรรมเสียหรือไม่เสีย นะ คือทำให้สังฆกรรมสำเร็จไม่ได้ คือสังวาสมีสามอย่างนะเอกกัมมังเอกุเทโสแล้วก็สมาสิกขตานะครับ เอกกัมมังหมายถึงมีสังฆกรรมร่วมกัน เอกุเทโสหมายถึงมีการสวดปาฏิโมกข์ร่วมกัน สมาสิกขตาหมายถึงมีสิกขาเสมอกัน ภิกษุปกติเนี่ยจะต้องมีสามอย่างนี้ คือมีการร่วมสังฆกรรมร่วมกันมีการสวดปาฏิโมกข์ร่วมกันแล้วก็ มีสิกขาบทมีสิกขาที่ต้องประพฤติเสมอกัน แต่ภิกษุปาราชิกไม่ใช่เช่นนั้นภิกษุปาราชิกถ้าใครสวดปาฏิโมกข์ได้จะมีคำว่า ปาราชิกโกโหติ อสังวาโส ภิกษุปาราชิกไม่มีสังวาส นะครับเห็นไหมท่านไม่มีสังวาสร่วมกับสงฆ์สามอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับฉะนั้นท่านไม่มีสิทธิ์มาร่วมสังฆกรรมให้กรรมสำเร็จ คือท่านสมมติกรรมต้องใช้ภิกษุสี่รูปสำเร็จท่านมารูปที่สี่กรรมไม่สำเร็จนะ แต่ถ้าเกิดท่านมาเกิน กรรมไม่ได้เสียอะไร นะแบบนี้ แต่ถ้าภิกษุอื่นรู้อยู่ว่าภิกษุนี้ปาราชิกห้ามไม่เข้ามาในหัตถบาทนะให้ออกไป นะครับเพราะถ้าเกิดรู้อยู่ยังให้ขืนให้เข้ามาร่วมกรรมด้วยเนี่ยเป็นทุกกฎนะภิกษุทุกรูปเลย ต้องให้ออกไปนะครับ
แล้วการขาดประเคนนะครับ สำหรับภิกษุปาราชิก
ภิกษุที่ขาดประเคนในกรณีปาราชิกมันจะมีอย่างนี้ตรงนี้ก็อธิบายเข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกัน
จะขาด
ในเหตุการณ์ขาดประเคนจะมีข้อว่า ทินายาวัตนะ ที่เขาแปลว่าเวียนไปเป็นคนเลว บางคนอธิบายข้อนี้ว่าต้องปาราชิก จริงๆแล้วแต่แค่ต้องปาราชิกจะไม่ขาดประเคนนะครับ ภิกษุรับประเคนไม่ใช่แค่ต้องปาราชิกแล้วจะขาดประเคนต้องปาราชิกแล้วปฏิญญาความเป็นสามเณร หรือไปเปลี่ยนชุดเป็นคฤหัสถ์ด้วยยอมรับความเป็นคฤหัสถ์ด้วย ตรงนี้ที่อธิบายในฎีกานะ
คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ที่ไปเสพเมถุนแล้วก็
ครับ
ไปเนาะ
ครับไม่ใช่แค่ปาราชิกแล้วจะกลายเป็นขาดประเคนตรงนี้ต้องอธิบายให้ละเอียดนะ ภิกษุที่รู้ว่าภิกษุไหนปาราชิกแล้วเนี่ยไม่ควรให้ท่านมาร่วมกรรมนะเพราะมันจะมีอาบัติทุกกฎได้แต่ถ้าเกิดไม่รู้ไม่มีอาบัตินะ อ้าวถ้าเป็นกรณีนี้ล่ะ เราต้องไปร่วมกับพระอื่นรูปอื่นนะครับพระที่วัดอื่นแล้วเราดันรู้ว่ามีพระรูปหนึ่งในบรรดากลุ่มนั้นอ่ะ เป็นปาราชิก แต่บังเอิญพระรูปนั้นเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่เป็นพระที่มีชื่อเสียงเป็นพระที่คน เคารพมากเลื่อมใสมากนะ ถ้าเราเกิดพูดขึ้นมาเรื่องนี้ท่ามกลางที่ประชุมเนี่ย คนที่จะโดนเล่นงานคือใคร คือเรานะครับคือเรานี่เอง ท่านก็เราก็สามารถใส่ใจอันตรายได้นะอันตรายต่อพรหมจรรย์อันตรายต่อชีวิตนะครับ ก็ใส่ใจว่ากรรมนี้ไม่ควรไม่ควรแก่เราแบบนี้นะ ก็ได้เหมือนกัน แม้ในกรณีร่วมสังฆกรรมกับภิกษุอลัชชีก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดมันมีเหตุให้ต้องไปจริงๆนะ แล้วก็ เนี่ยมีแต่ภิกษุอลัชชีเป็นส่วนมากนะก็เราเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ย ถ้าเราไปพูดอะไรขึ้นมาเราจะโดนเล่นงานก็ใส่ใจว่าเรื่องอันตรายต่อพรหมจรรย์ก็ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้พูดเองนะครับมาในวิมติวิโนทนีฎีกา แต่ถ้าเกิดเลือกได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับการร่วมทำสังฆกรรมกับภิกษุอลัชชีอันนี้ไม่ต้องถึงปาราชิกนะ อลัชชีเนี่ยหมายถึงผู้ที่จงใจล่วงละเมิดอาบัติจงใจรู้อยู่ก็ไม่ทำคืนอาบัติแล้วก็ถึงอคติด้วยในการแจกของเป็นต้นนะครับ นี่เรียกว่าอลัชชี ก็พระเจ้าคงห้ามการทำสังฆกรรมร่วมกับอลัชชีไปแล้ว นะ เอาเรื่องปาราชิกต่อ คราวนี้ถ้าเป็นปาราชิกเราก็รู้อยู่แต่เราทำอะไรไม่ได้อย่างที่ว่าเนี่ยเขามีอิทธิพลมีอำนาจ นะแบบเนี้ย ทำยังไงดีอ่ะ ก็ ถ้าเกิดตักเตือนได้ก็ตักเตือนกันถ้ามันพอทำได้นะก็ดูว่าเขาจะฟังหรือเปล่า ไอ้ตักเตือนกันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ต้องการจะทำลายเขานะครับเป็นการช่วยเขา นะช่วยให้เขา พ้น พ้นจากสภาวะแบบนี้เพราะว่า ไอ้การที่จงใจการที่ทำอาบัติไปแล้วไม่ยอมทำคืนเนี่ย พระองค์ตัดกำเนิดไว้สองอย่างนะ นรกหรือสัตว์เดรัจฉานนะครับ เพราะมันเป็นอันตรายิกธรรมธรรมที่ทำอันตราย ต่อการมาเกิดในสุคติเกิดชาติถัดไปแล้วก็บรรลุธรรมอะไรไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นฌานมรรคผลนะครับ เรื่องนี้ก็มีหลักฐานในอรรถกถาของอริฏฐสิกขาบท ในเรื่องนี้นะ อันนี้เราก็ต้องการจะช่วยเขาเนี่ยแหละก็พยายามบอกเขาพูดโทษของการ ละเมิดอาบัติไม่ยอมทำคืนให้เขาฟัง นะ วิธีการนำคืนอาบัติปาราชิกคืออะไรอ่ะนะในคัมภีร์กุฏสิกขานั้นก็กล่าวไว้ว่าจาโคโยภิกขุภาวะสะสาปาราชิกาเทศนา นะการสละภิกขุภาวะนี่แหละ ถือว่าเป็นการแสดงอาบัติปาราชิก นั้นไม่ใช่การเดียวเลยคือการสละเพศออกไป ต้องออกไปจากภาวะภิกษุตัวนี้ ทีนี้แต่ถ้าเกิดท่านไม่ยอมล่ะหรือว่าเรารู้ว่าท่านเป็นคนที่จะไม่ฟังเรื่องแบบนี้ท่านยืนยันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ก็ต้องใส่ใจอะไร ใส่ใจเรื่อง สัตว์โลกมีการเป็นของตนอ่ะ มันทำไงได้ใช่ไหม อ่าสัตว์โลกมีการเป็นของตนท่านทำไงก็จะได้ผลจากนั้นนั่นแหละนะแล้วก็อย่า ถ้าทำได้คืออย่าไปยุ่งด้วยอย่าไปคบหาสมาคมด้วย ถ้าอยู่กรณีในวัดนั้นก็ออกมาอยู่ที่วัดอื่นไป นะ นี่ก็เป็นวิธีการอย่างนี้นะครับ